น้ำตานี่แหละ นี่นะฮะ
ไม่มีอากาศหายใจ
ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาติดตามนะฮะเขาบอกว่าที่จังหวัดลพบุรีมีนาทีชีวิตกู้ภัยเนี่ยไปช่วยสาวคนหนึ่งถูกกระแสน้ำพัดไปติดต้นไม้ครับคุณผู้ชมฮะ รอดตายอย่างหวุดหวิดได้ยังไงช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา
นี่ปลาการ์ตูนอยากเห็นบ้างอะช่วยให้เพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมสฟิงโกไมอิลิน
ทำแว่น วี ไอ เพื่อนเห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
รอยสิวฝ้าแดดใครจะกล้าอวด ใหม่ Olay เอ เอช เอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้เห็นว่ารอยสิวหรือฝ้าแดดดูลดเลือน ใหม่ Olay เอ เอช เอ อืมฟินแบบขั้นสุดกับยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆรสบราวนี่ ชุ่มกับช็อกโกแลตเข้มข้นยูโรช็อกโกพายรสบราวนี่
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
โห งานเพียบ งั้นเนสวีต้าก่อนดีกว่า มีใยอาหารสูง ห้าพัน มิลลิกรัม แต่ร้อยแคล อร่อย เนสวีต้า แก้วนี้ที่ใช่
พบกับนานาและครอบครัวของเราในรายการใหม่ ข้าวหวานสำราญใจ
World Class เมนู ใครจะรู้สาคูที่มาเปียกและเป็นแต่ขนมหวานวันนี้ก็เป็นกับข้าวได้แล้ว
เดี๋ยวมาเราจะเคล้าให้เข้ากันก่อน
นั่นนั่นนั่นใช้คำว่าเราเหรอ
มามีค่ะ กินเข้าไปแล้ว
ไม่สุก
เสียง สุก
ทุกวันจันทร์บ่ายสามโมงทาง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม ครับ
งดเหล้าเข้าพรรษา เลิกเหล้าแล้วมาทำกิจกรรมกับลูกจากสสส มีรถมีบ้านเปลี่ยนเป็นเงินได้ที่ เอส ซี บี
ขณะนี้ เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ด